สวัสดีครับผมคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวเราจะมาแนะนำการตั้งค่าล็อกแอปกันนะครับผมการล็อกแอปจะมีความปลอดภัยเพิ่มขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับผมหลังจากเราตั้งค่าล็อกรหัสหน้าจอแล้วนะครับเราอยากจะล็อกแอปเพิ่มก็ได้นะครับผม เพื่อให้มันมีความปลอดภัยที่เพิ่มขึ้นนะครับโอเคอันดับแรกแล้วก็ไปที่การตั้งค่านะครับผม ตัวเครื่องที่นำมาสาธิตในวันนี้จะเป็น Xiaomi Redmi แปด เอ นะครับแต่รุ่นอื่นก็ทำคล้ายๆกันนะครับผมเพราะว่าเมนูเขาจะเขียนคล้ายๆกันนะครับโอเค พอเราเข้ามาที่ตั้งค่านะครับให้เราหาคำว่าแอปนะครับมันจะเขียนแอปเลยนะครับ แอปอย่างนี้นะครับ ทีนี้นะครับให้เราไปที่คำว่า lock app นะครับ lock app แล้วก็มันจะเป็นรูปแบบลายวาดนะครับหรือถ้าใครชอบแบบว่าเป็นรูปแบบตัวเลขก็กดตรงนี้นะครับกดคำว่าเปลี่ยนรหัสผ่าน มันจะมีให้เลือกเป็นแบบพินสี่หลักนะครับแล้วก็เป็นรหัสผ่านถ้าเราเลือกเป็นตัวรหัสผ่านตัวนี้นะครับมันจะใส่ตัวเลขกับตัวอักษรอ่าอักษรสลับกันได้นะครับ แต่ผมแนะนำเอาสี่หลักนี้ก็ ก็ดีครับผมมันจึงได้จำง่ายด้วยนะครับถ้าเราตั้งยากเกินไปมันก็สามารถลืมได้นะครับผม โอเคทีนี้นะครับพอเราตั้ง ตั้งพินสี่หลักแล้วกดถัดไปนะครับผมตั้งใส่ยืนยันอีกรอบ โอเค ทีนี้เขาก็จะบอกว่า เพิ่มบัญชีมี่เข้าไปนะครับเพื่อว่าเวลาเราลืมรหัสล็อกแอปตัวนี้นะครับตัวบัญชีมี่ ไอ ดี เขาจะสามารถ อ่ารีรีเซ็ตรหัสผ่านล็อกแอปให้เราได้นะครับผมแต่ตัวนี้ของผมจะยังไม่ใส่นะครับถ้าท่านผู้ชมจะใส่ก็สามารถใส่เข้าไปได้นะครับผมจะกดคำว่าภายหลังก่อน โอเคพอเราเข้ามาแล้วนะครับ พอเราเข้ามาแล้วเราก็จะสามารถเลือกนะครับ ว่าแอปไหนที่เราจะตั้งค่าล็อกได้บ้างนะครับ แต่ตัวนี้นะครับของผมจะตั้งไว้ที่เบราว์เซอร์แล้วก็รายชื่อติดต่อนะครับแล้วก็โคมนะครับ เราจะเพิ่มเป็นตัวนี้หรือว่าตัวนี้ก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไป test ดูนะครับว่าการล็อกแอปมันจะเป็นยังไง ผมจะลอง test ทดลองเข้าตัวเบราว์เซอร์นะครับเข้าเบราว์เซอร์ดู เขาก็จะถามนะครับเพิ่มบัญชีมี่อะไรต่างๆนะครับเราผมจะยังกดไม่เพิ่มก่อนนะครับ เวลาเราเข้าเบราว์เซอร์เราก็จะต้องใส่รหัสที่เราตั้งมานะครับถ้าจะใส่ผิดมันก็จะไม่สามารถเข้าแอปได้นะครับ ใส่ให้ถูกนะครับใส่หนึ่ง สอง สาม สี่อย่างนี้นะครับผม ก็จะสามารถเข้าแอปได้ ทีนี้ลองเข้าเป็นตัว ตัวนี้อยู่ที่นะครับ เข้า YouTube เวลาเราถ้าเราตั้งล็อก YouTube ด้วยมันก็จะต้องใส่ให้ตรงนะครับเราจะสามารถเข้า YouTube ได้ โอเคครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับคลิปวิดีโอนี้ก็เป็น แนวทางการตั้งค่าล็อกแอปนะครับผมขอบคุณมากๆที่รับชมจนจบครับผม